สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองห้าหกห้า ให้แก่ประชาชน เนื่องจากเป็นกฎหมายใหม่ที่ตราขึ้นเพื่อให้ความคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการกระทำทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหายโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมทั้งการเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบรายละเอียด และแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องในการเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ดังนั้นจึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม และสถาบันนิติวัฒน์ สำนักงานอัยการสูงสุด ผลิตสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ภายใต้โครงการคลินิกสิทธิมนุษยชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชน รวมถึงเพื่อให้ประชาชนรู้เท่าทันการป้องกันตนเอง และช่วยเหลือบุคคลอื่น เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกทำร้าย ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และอาจนำไปสู่การถูกบังคับให้เป็นบุคคลสูญหาย ผ่านการใช้งานระบบการเรียนรู้ออนไลน์ ทั้งนี้เนื้อหาสาระของสื่อการเรียนรู้ จะประกอบด้วยบทเรียนทั้งสิ้น สิบ บท บทที่หนึ่งเป็นการแนะนำให้รู้จักกับพระราชบัญญัติฉบับนี้ บทที่สองเป็นการสอนให้ผู้เรียนเรียนรู้การกระทำที่เข้าข่ายการทรมาน บทที่สามเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการกระทำที่เข้าข่ายการกระทำโหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ บทที่สี่เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการกระทำที่เข้าข่ายการกระทำอุ้มหาย บทที่ห้าเป็นการให้ความรู้เรื่องสิทธิที่ประชาชนควรรู้เกี่ยวกับการจับกุมการควบคุมตัว บทที่หกเป็นเรื่องประเด็นสำคัญที่ประชาชนควรรู้เกี่ยวกับการถูกกระทำทรมาน ถูกกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และถูกกระทำอุ้มหาย บทที่เจ็ดเป็นเรื่องความรับผิดของผู้บังคับบัญชา และการมีส่วนร่วมของประชาชน บทที่แปดเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับศูนย์รับแจ้งเรื่องร้องเรียน และศาลที่มีอำนาจตามกฎหมาย บทที่เก้าหลักการสำคัญของกฎหมายที่ประชาชนควรรู้ บทที่ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับบทลงโทษ สนใจศึกษาความรู้เพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ ขอขอบคุณหน่วยงาน และผู้ให้การสนับสนุนในการจัดทำสื่อบทเรียนออนไลน์